สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก สวัสดีทุกคนที่มารับชมคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ถือเป็นวันพญาวัน ซึ่งเป็นวันที่ เลิกงามยามดีอีกวันหนึ่งในช่วงสงกรานต์ไทยนะครับ ผมกำลังเดินทางจาก อำเภอฮอด แล้วก็จะกลับไปยังอำเภอแม่เสลียงนะครับ ช่วงระหว่างนี้ก็เป็นช่วง ถนนที่อยู่ในเขต บ้านโค้งงาง ตำบลฮอด อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็กลับมาเที่ยวสงกรานต์ที่บ้าน สองสาม วันนะครับ วันนี้ก็ ต้องกลับไปที่ บ้านของตัวเองนะครับ ซึ่งเป็นอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะครับ อยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ กำลังเดินทางก็ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับ ขับรถขับลาก็ขอให้ขับอย่างระมัดระวังนะครับ ขับให้มีสตินะครับ เดินทางปลอดภัยทุกคนเลยนะครับ ช่วงนี้ก็หลายๆพื้นที่นะครับ หลายๆหมู่บ้านก็ จะมีการแห่ไม้ค้ำโพนะครับ ก็จะมีหรือสาดน้ำกันบนถนนแบบนี้นะครับ บางทีก็จะมี สร้อยคอซึ่งเป็นสร้อยมะลินะครับ เพื่อที่จะ ให้ทุกคนได้ร่วมทำบุญนะครับ ปกติ ที่นี่เขาก็จะ ทำเป็นซุ้มนะครับ ระหว่างถนนแล้วก็จะมีคนที่ คอยโบกรถนะครับ เผื่อว่าใครที่จะ ร่วมทำบุญด้วย ผมก็เมื่อกี้ก็ผ่านมา สามที่นะครับ ก็ช่วย บริจาคแล้วก็ช่วยทำบุญนะครับ สามที่ก็ ที่ละยี่สิบบาทนะครับ ก็เลยพา ทุกคนมาชมบรรยากาศ สวยงามแบบนี้นะครับ ขวามือจะสังเกตเห็นว่าเป็น ดอกคูณนะครับ สีเหลืองนะครับ ห้อยลงมาสวยมากๆนะครับ ถ้าเป็นแถบนี้นะครับ เขาก็จะเรียกว่า ดอกลมแล้งนะครับ ดอกลมแล้งก็คือดอกคูณนั่นแหละครับทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะออกช่วงหน้าแล้งนะครับ คนเมืองเขาก็เลยเรียก ตาม ดอกที่ออกในช่วงนี้ก็คือดอกลมแล้ง หรือ ภาษากลางหรือภาษาอีสานก็จะเรียกว่าดอกคูณนะครับ บ่ายนี้ผมกำลังจะกลับไปที่อำเภอแม่เสลียงนะครับระหว่างทางนี้ผมก็เลย ถ่ายบรรยากาศให้กับทุกท่านได้ชมนะครับ ช่วงนี้ มองดูท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ เพราะว่าช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาก็ มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็เลยทำให้หมอกควันที่เกิดจากไฟป่า ก็หายไปเลยนะครับ ดูจากท้องฟ้าแล้ว ปลอดโปร่งแล้วก็ที่สำคัญก็คือมีเมฆที่สวยงามนะครับทุกคน บ่ายนี้กลับมาก็เลยถ่ายบรรยากาศสวยๆแบบนี้ให้กับทุกคนได้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ที่จะถึงเขตอำเภอฮอดแล้วนะครับทุกคน ตรงโซนนี้ก็ ถือว่าอยู่ในเขตตัวอำเภอฮอดแล้วนะครับ ก็เดินทางต่อไปนะครับจากอำเภอฮอดไป ยังอำเภอแม่เสลียงก็จะใช้ระยะทางประมาณ ร้อยกว่ากิโลนะครับระยะเวลาเนี่ยก็จะใช้ระยะเวลาประมาณสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงสำหรับผมนะครับ ก็จะขับความเร็วก็แปดสิบ ถึงร้อยอะไรประมาณนี้แหละครับทุกทางคดเคี้ยวเนี่ยก็ความเร็วก็จะลดลงนะครับ นี่ครับทุกคนก็ เข้าสู่เขตอำเภอแม่เสลียงแล้วนะครับมีป้ายบอก แม่เสลียงแม่ฮ่องสอนนะครับจอมทองเชียงใหม่นะครับ สำหรับแม่เสลียงก็จากหอนาฬิกาตรงนี้ก็เลี้ยวซ้ายตรงไปเรื่อยๆนะครับประมาณร้อยกว่ากิโล กับเวลาสองชั่วโมงครึ่งถึงสามชั่วโมงนะครับ โอเคนะครับผมขออนุญาตถ่ายบรรยากาศเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ